น้ำมันครับ
ขุนศึกเล็ก
รุ่นรุ่นเด็กสมบูรณ์
เมื่อก่อนนี้ก็หุ่นเหมือนกันครับหุ่นแบบนี้นะครับเจ้าขุนศึกเล็ก
อ่า เอา เอาเลยลูกออกกำลังกายมวยไทย
โอ้ ย วิ่งเช้าวิ่งเย็นนี่
อ่า
ดูเหมือนไขมันจะลดนะครับณสมจิตนี่
หุ่นเริ่มหุ่นเริ่ม firm
ก็อีกไม่นานนะครับคิดว่าอีกไม่นานก็หุ่นน่าจะเป็นแบบนี้
หุ่นเริ่ม firm <laughs> เออ เอาเบิ้งละ
น่ารักเหลือเกินครับคู่นี้ ไม่ธรรมดา เอาลูกเอาณสมจิต ย่างเข้าไปเห็นมันสมมานั่งถ่าได้หึง
แดงนี่ทีมงานบาชินีน้ำดื่มน้ำเงินชีเด็ดหมูเก้าครับ
โอ้โอ้ยออกมาได้ดีออกมาได้สวยนะณสมจิตนี่ถือว่าไม่ธรรมดา โอ้ ขุนศึก
เอาคุณหมอครับคุณหมอ
โอ้ยอ่อนซ่อนผู้ประกบเนี่ยมวยกูเนี่ย ดูเข่าขวาโอ้
เอา
ยอย่ารับมากไปด้วยนะสมจิต
เอา โอ้
รับมากไปไม่ดี
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงคู่ต่อไปต้องไวครับ ยังไงคู่ต่อไปต้องไวครับ
โอ้
โอ้ระฆังมาช่วยครับ
หมดยกที่หนึ่ ง
คุณพระระฆังช่วยครับ รุ่นใหม่ป่าหมานบอกอะไร ไอ้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชาญมาหาป๋าหลอด้วยที่หลังผู้บรรยาย
เอาคู่ต่อไปขึ้นมาเร็วครับ
ดูครับ ขุนศึก ขุนศึก
แท่นนะจังสิมาหอดนี่ให้
ขุนศึกโอ้ วันนี้นี่ เดินเข้าหาแบบยำใหญ่นะครับเจ้าขุนศึก ส่วนเจ้านาสมจิตนี่ก็ไม่ย่อท้อครับนี่นี่หมัดขวาหมัดซ้ายโดนบ้างไม่โดนบ้างไม่เป็นไร ออกได้สะใจกองเชียร์ก็เป็นพอนะสมจิต โอ้ รถถังตัวใหม่ โอ้ยนี่แหละครับนี่เจอลูกเดียวนี่ว่าไงเจ้าขุนศึกโอ้ยวิ่งบักว่าบ่ติดกับของหูว่าบ่ นี่ ความใหญ่ความหนาว่าไงขุนศึกอย่าเพิ่งมองพี่เลี้ยง เนี่ยพอแล้ววันนี้เนี่ยพอแล้ว นะสมจิตพี่เลี้ยงบอกให้เดิน นี่ครับความใหญ่แรงปะทะ
ยี่สิบก่อนส่วนยี่สิบเก้าอย่าเป่า
โอ้ โอ้ยนี่ กองเชียร์สะใจครับขุนศึกว่าไง ร่งมากไปหรือเปล่าขุนศึกยกที่ผ่านมานี่เร่งมากไปหรือเปล่า โอ้ย อ่อนสั้นกรรมการมาเป็นพอกับลูกอยู่ทั้งเวที
สามชายบนเวทีมาเป็นแฝดสามมานี่แดงเอ้ยเออ อ่า กองเชียร์ขอบเวทีต้องลงเลยนะครับนักมวย
อ่า
เออ ระวังระวังอันตรายนักมวยนักมวย
นี่นี่นี่
ยกสองยกสอง
โอ้ยเสียงคนท่านสจเลย โอ้ย ลุกคนเนาะโอ้ยังลุกยังไหวยังไหว
เออ ยังยังยังโอ้
โอ
รอดรอด้ไปอีกยกหนึ่งครับมา
โอ้โห
พระระฆังช่วยครับ
อีกหนึ่งยกนี่มีลุ้นนะครับมีลุ้น โอ้ย
ครับนะเตรียมเลย แล้วก็คู่พิธีการจะเป็นเพชรวิชิตกับแสงพนาน้อย ส่งทุนส่งยอดส่งไปกรอกประวัติด้วยครับ
ยกสุดท้ายย้ายสุดทก คู่นี้นี่ ถือว่าเป็นคู่ที่สมบูรณ์ทั้งคู่ ขุนศึกณสมจิตณสมจิตนี่ ต้องต้องชนครับต้องชนอ่าอยู่ห่างอยู่นอกนี่ นี่หมัดโอ้โห ออกหมัดได้ดีนะครับ เออแข้งออกได้หมัดออกได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้น่าสมจิต
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ โอ้นี่คือมวยดีมวยฟรีปากโปครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเจียกเขมราชครับพี่น้อง
เจ้าขุนศึก
โดยคณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องชาวบ้านเจียกแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ชันชัยทองทัพนะคะรวมกันจัด เป็นมหากุศลครับวันนี้
โอ้คู่นี้นี่น่าจะมี น่าจะมีครั้งสองครั้งสามต่อไปแล้วครับ ครั้งเดียวนี่น่าจะไม่พอครับคู่นี้
สี่สิบแปดกับสี่สิบสอง
สี่สิบแปดกับสี่สิบสอง โอ้
กรรมการของเรารวบรวมคะแนนนะครับ
กรรมการชูมือให้
ชูมือครั บ
โอ้โห
อ่า ยินดีด้วยครับทางด้าน
ถือถือว่าเข้าวินไปสามตัวแล้วครับทีมงานจาก
เอ่อ
หนองผักแว่น
ศึกเล็กนะ
โอ้
จักเทือส่งมาสูงแผ่จัก